สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่คลองโอ่งอ่างนะครับพาทุกท่านมาพบกับความคืบหน้าของคลองโอ่งอ่างในเฟสที่ 2 ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับบริเวณผนังลายอิฐริมคลองก็มีความยาวมากขึ้นเรื่อยๆครับจากสะพานดำรงสถิตตอนนี้ก็ยาวมาถึงสะพานระพีพัฒนภาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศความคืบหน้ามาให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนจะมีความคืบหน้าโดยรวมไปถึงขนาดไหน และบรรยากาศโดยรอบจะเป็นยังไง มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณป้อมมหากาฬนะครับ ด้านข้างกับสะพานผ่านฟ้าลีลาศครับ ทางด้านหน้านะครับที่เห็นเป็นท่าเรือ จุดนี้ก็คือท่าเรือสะพานผ่านฟ้า ซึ่งถ้าใครต้องการโดยสารนะครับ ไปที่โบเบ้ไปที่ประตูน้ำก็มาขึ้นเรือโดยสารที่บริเวณนี้ได้ครับ เรือโดยสารที่จะพุ่งตรงไปที่ประตูน้ำก็จะมากลับเรืออยู่ที่บริเวณด้านข้างกับสวนป้อมมหากาฬจุดนี้เลยครับ เราไปเดินชมบรรยากาศความคืบหน้าของคลองโอ่งอ่างกันต่อครับ ตอนนี้นะครับผมมาถึงบริเวณสะพานสมมติอมรมากนะครับ จะอยู่ที่บริเวณนี้เลยครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นถนนบำรุงเมือง ด้านนี้นะครับถ้าเรามองตรงขึ้นไปก็จะไปทางนู่นเลยป้อมมหากาฬทางที่ผมเดินมาจะไปทางท่าเรือสะพานผ่านฟ้าได้ครับ ซึ่งความคืบหน้าก็เรียกได้ว่าอยู่คงที่เลยนะครับ ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ครั้งที่แล้วนะครับที่ผมมาถ่ายที่นี่ก็ยังมีคนงานอยู่บ้างนะครับ ในบริเวณนี้ แต่มาครั้งนี้ก็ไม่เหลือใครเลยครับ ค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะ จุดนี้นะครับถ้าเรามองตรงขึ้นไปทางด้านหน้าก็จะเป็นสะพานระพีพัฒนาภาคครับ ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับที่ผมมาถ่ายก็จะมีการตอกเสาเข็มนะครับ เสียงดังตลอดเวลาเลยนะ แต่ตอนนี้นะครับเท่าที่ผมดูก็ไม่เจอกับพี่ๆเจ้าหน้าที่คนงานสักคนเลยครับในบริเวณนี้ ยังไงเดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศที่สะพานทางด้านหน้าเลยครับ บริเวณสะพานระพีพัฒนาภาคไปถึงสะพานดำรงสถิต ไปดูกันนะครับว่าบริเวณนั้นจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหนครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงสะพานระพีพัฒนาภาคแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นถนนหลวงครับ จะอยู่ใกล้ๆกับแยกเรือนจำ ซึ่งถ้าเรามองตรงไปทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสะพานสมมติอมรมากก็คือสะพานที่ผมเดินมา แต่ถ้าเรามองไปอีกด้านหนึ่งนะครับ มองตรงไปทางสะพานดำรงสถิต จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่มีความคืบหน้ามากที่สุดนะครับ ก็คือบริเวณนี้เลยครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ บริเวณฝั่งซ้ายมือตอนนี้ก็จะมีผนังลายอิฐยาวตลอดแนวคลองนะครับ จากบริเวณนี้ยาวไปถึงบริเวณสะพานดำรงสถิตเลยครับ เท่าที่ผมดูนะครับบริเวณฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นผนังลายอิฐยาวตลอดแนวคลองนะครับแต่บริเวณริมเขื่อนทางด้านบนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการติดตั้งราวกันตกครับซึ่งผนังคลองลายอิฐนะครับเขาจะเริ่มทำตั้งแต่บริเวณฝั่งของสะพานดำรงสถิตยาวมาเรื่อยๆครับมาถึงบริเวณสะพานระพีพัฒนาภาคเลยครับในบริเวณนี้ แต่ฝั่งที่ผมยืนอยู่นะครับเขาก็จะเริ่มทำเช่นกันในส่วนของผนังลายอิฐครับจะเริ่มทำตั้งแต่สะพานระพีพัฒนาภาคย้อนขึ้นไปบริเวณสะพานดำรงสถิตตรงถนนเจริญกรุงครับเขาก็จะทำสลับกันนะครับไม่ได้ทำทีเดียวพร้อมกันทั้งสองฝั่งพอฝั่งตรงข้ามทำเสร็จแล้วฝั่งที่ผมยืนอยู่ก็จะทำย้อนขึ้นไปบริเวณนู้นครับ สำหรับคลองโอ่งอ่างแห่งนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของคลองรอบกรุงครับมีขอบเขตนะครับจากปากคลองมหานาคไปถึงปากคลองซึ่งหันออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาทางตอนใต้ข้างๆกับสะพานพระพุทธยอดฟ้ามีระยะทางรวมประมาณ750 เมตรและคลองโอ่งอ่างแห่งนี้นะครับก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนเส้นแบ่งเขตระหว่างเขตพระนครกับเขตสัมพันธวงศ์ด้วยครับ โดยรวมนะครับผมเองก็มาถ่ายที่นี่หลายครั้งอยู่นะ ความคืบหน้าก็มีให้เห็นอยู่บ้างครับแต่ถ้าเราพูดถึงผลงานโดยรวมผมว่าก็คืบหน้าค่อนข้างที่จะช้าเลยนะครับสำหรับคลองโอ่งอ่างในเฟสนี้สำหรับโครงการก่อสร้างและปรับปรุงเขื่อนคสล.คลองโอ่งอ่างและคลองบางลำพูจากบริเวณสะพานดำรงสถิตถึงบริเวณป้อมมหากาฬ สำนักการระบายน้ำได้ดำเนินการก่อสร้างและปรับปรุงเขื่อนคสล.คลองโอ่งอ่างความยาวประมาณ 1,120 เมตรก่อสร้างและปรับปรุงเขื่อนคสล.คลองบางลำพูความยาวประมาณ 60 เมตรซ่อมแซมผนังลายอิฐคลองบางลำพูความยาวประมาณ 15 เมตรพร้อมติดตั้งบันไดเหล็กจำนวน 30 แห่ง อันนี้ก็คือข้อมูลของคลองโอ่งอ่างในเฟสที่ 2 นะครับที่ผมได้มาจากสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครครับขอขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยนะครับ หลังจากนี้เราก็มารอลุ้นกันดูนะครับว่าการปรับปรุงภูมิทัศน์ในบริเวณคลองโอ่งอ่างเฟส2แห่งนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ แต่ยังไงผมเองก็จะพยายามมาอัปเดตความคืบหน้าให้ทุกท่านชมเป็นระยะก็แล้วกันครับสำหรับคลองโอ่งอ่างเฟสที่2แห่งนี้รวมไปถึงโครงการอื่นๆส่วนถ้าทุกท่านนะครับอยากให้ผมไปอัปเดตโครงการอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ สะพานทางด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นนะครับก็คือสะพานดำรงสถิต ซึ่งบริเวณนี้ครับก็จะเป็นถนนเจริญกรุง ซึ่งถ้าเรามองลอดใต้สะพานไปนะครับ ก็จะพบกับคลองโอ่งอ่างในเฟสแรกที่เปิดให้บริการไปแล้ว ซึ่งในบริเวณนั้นนะครับก็จะมีทั้งผนังลายอิฐตลอดแนวคลอง มีทั้งราวกันตก และก็มีทั้งไฟส่องสว่าง ติดอยู่ตลอดแนวคลองเลยครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็กดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับ มาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้ครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ